พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ตอนนี้ไม่มีเวลามานั่งจัดการทีละตัวแล้ว อย่าถอยนะ พระเจ้าจะให้รางวัลแก่ผู้ศรัทธาที่กล้าหาญ งั้นก็ลงมือกับหัวหน้าแก๊งก่อนก็แล้วกัน รีบขวางเขาไว้ ตอนนี้แหละ ได้ไปเจอพระเจ้าของแกแล้ว ยังยาวต่ออีกไหม ไปก่อนละ ฉันเพิ่งนึกได้ว่ายังมีธุระนิดหน่อย แจ้งเตือนจากระบบภารกิจสำเร็จได้รับรางวัล ยาเหรอ คุณอยากได้ไหมครับ ยานี้ดูเหมือนจะมีประโยชน์มาก ปายจือ ผมจะไม่ให้คุณน่ะต้องบาดเจ็บอีก ห้างสรรพสินค้า นี่สิ ถึงจะเป็นคุณหนูของผม แถวเนี้ยเหมือนจะมีกลิ่นอายของคนแฮะ เป็นพวกขอกินอีกแล้ว ฟังนะไอ้หนุ่ม ซอมบี้อ่ะ พวกฉันอ่ะฆ่าเอง อาหารเอาไปได้ แต่อย่ามาแตะต้องเสบียงอาหารกับเนื้อกระป๋องคุณภาพดี เข้าใจไหม ไปกันเถอะ อย่าหาเรื่องใส่ตัวเลย เราเว้ย น่าเห็นไหมว่าถึงหมอนี่มันจะกราก แต่สาวมันใช้ได้นะเว้ย ในเมื่อได้บุญคุณจากพวกเราไปแล้ว งั้นก็เอาผู้หญิงมาไว้นี่ กล้าแต่ต้องเธอเหรอ ลืมกดอีกแล้วหรือไง ว่าไม่อนุญาตให้ลงมือกับผู้อยู่รอด จะต้องให้ฉันพูดอีกกี่ครั้งฮะ เปล่านะครับหัวหน้า ผมก็แค่แกล้งๆ ให้เจ้าหมอนั่นน่ะตกใจเล่นๆเอง แต่ว่าตอนนั้น ฉันรู้สึกได้ถึงเจตนาข้าจริงๆ ถ้าไม่ห้ามไว้ทัน ไม่แน่ว่าเขาจะทำอะไร ต้องคิดวิธีลากเขาเข้าทีม เดี๋ยว ฉันชื่ออวินหู เป็นหัวหน้าแก๊งไรแก๊งนี้ การร่วมทีมของพวกเรา มีการจัดการดูแลอย่างดี นายจะได้แรงและอาหารที่มีคุณภาพกว่า หัวหน้าครับ ให้เจ้าหมอเนี่ยเข้าพวก พวกเราจะเปลืองเสบียงเอาไม่ใช่หรอครับ นั่นสิ เขาอ่อนแอมาก หัวหน้าครับ ซอมบี้แปลงร่าง ผิดไปจากข่าวกองนี่ วางมิงสวีเฟย รีบเอาระเบิดไปวางที่ประตู คนอื่นคอยระวังตัวไว้ รอให้ซอมบี้แปลงร่างนี้ออกไป ครับ ถ้ามาด้วยกันล่ะก็ยังจะสามารถให้นายเอาอาหารไปมากได้อีก ข้อเสนอนี้เป็นไง ภารกิจที่ได้รับบุกฆ่าซอมบี้แปลงร่าง ฉันขอปฏิเสธ โอ้ เจ้าหมอนี่ คนที่จะฆ่ามันไปก่อน ไม่ต้องสนใจเขาแล้ว พวกเรารีบลงมือกันก่อน ถ้าลงมือไปตามใจล่ะก็ บางทีความลับของปลายจืออาจจะเปิดเผยออกมา อีกอย่างดูจากน้ำเสียงของพวกเขา ก็เหมือนกับไม่มีความมั่นใจสักเท่าไหร่ งั้นก็คงทำได้แค่รอ พึ่ง หัวหน้าไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรแค่ระเบิดเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นให้ตาย อะไรกันยังไม่ตายเหรอ ขยับ ขยับสิ ได้เวลาแล้ว ซุฟ นายเองเหรอ อย่าเข้าใจผิดล่ะ ผมไม่ได้มาช่วยคุณ แลกเปลี่ยนกันแฟร์ๆ คุณจะออกไปจากที่นี่เป็นไง?